ณเดชน์แรงไม่มีตกขยันป้อนความหวานญาญ่าไม่ขาด เรียกได้ว่าแรงดีไม่มีตกเลยทีเดียวขยันเพิ่มความหวานให้ญาญ่าอุรัสยาแฟนสาวอยู่ตลอดตลอดสำหรับหนุ่มแบร์ณเดชน์คูกิมิยะของเรา ล่าสุดทั้งคู่ก็พากันไปดินเนอร์รับลมหนาวริมแม่น้ำพี่แบร์ก็เก็บภาพสวยๆของหนูญาญ่ามาฝาก ไม่ใช่แค่ภาพของหนูญาญ่าอย่างเดียวยังมีภาพคู่ที่ถึงจะเบลอแต่เรื่องแคปชั่นพี่แบร์เขาชัดเจนมากว่า สวัสดีงับ ไม่ได้มองวิวเลยครับ หวานขนาดนี้ทั้งเพื่อนและแฟนคลับต่างเข้ามาแซวกันอย่างสนุก อาทิหวานมาก แม้แม้แม้น่ารักกันจริงๆเลย โอ้ยพี่แบร์จริงตามที่ว่าครับ พี่ญาญ่าสวยมากละสายตาไม่ได้เลยจริงๆ แรงดีไม่มีตกเลยครับลูกพี่สุดยอดไปเลย อะไร ถึงรูปจะเบลอแต่รักเธอมากๆชัดเจน รูปคู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้ว น่ารักที่สุด โอ้ยโอ้ยโอ้ยตะลา หนาวมาก เอาเอาแต่งเลยแต่งเลย งือน่ารักมากๆ โอ้โห อากาศดีมาก แต่หายใจไม่ออก แหม ไม่ได้มองวิว ใช่สิเนาะ มองแฟน และอีกคอมเมนต์มากมายนะคะ ที่เราเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการและเหล่าแฟนคลับเข้ามาต่างแซวต่างคอมเมนต์ อืม ก็น่ารักอะเนาะทั้งคู่อะ ไปดินน่งดินเนอร์ก็จะมีหวานกุ๊กกิ๊กมีวิวสวยๆให้เราได้ชมกัน น่ารักอะคู่นี้ ไม่ไหวละไม่ไหวละคู่นี้ แอดขอไปจิกหมอนนอนฟินก่อนดีกว่า ดูภาพของทั้งคู่แบบฟินฟินชิลชิลหวานแหววหวานแหววริมแม่น้ำแล้วก็วิวสวยๆของตึก อ้าว my god น่ารักอะ ชอบชอบชอบ